ผักบุ้ง ผักบุ้งกรอบอร่อยคักเนาะ สวัสดีจ้ามาพบกับยายมนอีกแล้วนะจ้าวันนี้วันนี้ยายมนได้อาหารสำเร็จรูปจ้า เนี่ย มันอยู่ในกระป๋องวันนี้อาหารวันนี้มันอยู่ในกระป๋อง วันนี้จะมายำปลากระป๋องจ้า แกะเลย แกะกันเลย หนึ่งกระป๋องได้สี่ตัว คงไม่อิ่มต้องเอาสองกระป๋อง กระป๋องที่สองได้เท่าไหร่สามตัวสามสี่ สามตัว ทั้งหมดเป็นเจ็ดตัว วันนี้จะยำแบบตัวเด้อไม่ได้ยำแบบมุ่น มาดู ผักกับของฉันก็มีหน่อไม้เห็ดเข็มหน่อไม้เห็ดเข็มผักบุ้งผักถั่ว กระเจี๊ยบแตงกวาเดี๋ยวมายำปลากระป๋องก่อน ใส่พริกแดง ใส่พริกแดงลงไปใส่ต้นหอมซอยแล้วเรียบร้อยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอาให้มันเรียบร้อย ต้นหอมบึ้ม แบบนี้เลยใส่มะนาวนิดหน่อย ใส่น้ำมะนาว ผงชูรส น้ำปลา พอเค็มเค็ม ประมาณนี้เด้ทุกคนกินข้าวจะกินกับข้าววันนี้ข้าวสองทัพพี นี่จ้ะ นี่จ้า กินกับข้าว แซ่บอยู่แซ่บอยู่ หน่อไม้ ได้กินข้าวเช้า เห็ดเข็มทอง แตงกวา ถั่วก็ไม่เอามาหรอก ผักบุ้ง ผักบุ้งกรอบอร่อยคักเนาะ ผักบุ้งอร่อยกว่าที่เองเอาไปลวกอีก พริกแดง ใส่ลูกโดดไปพริกแดง อืมแซ่บหลาย เอาเห็ดเข็มใส่ลงไป อืมเห็ดเข็มทองอร่อยเลยกินกับปลากระป๋อง
อร่อย อืมกระเจี๊ยบก็อร่อย
สองตอนใหญ่ๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ตามด้วยผักแตงกวา เอาหมดแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า